สวัสดีครับผมวันนี้มีรถไถนะครับ ตอนนี้เป็นตัว L3608SP นะครับ อุปกรณ์ประกอบไปด้วยตัวชุดด้านหน้าผานหลังนะครับ แล้วก็โรตารี่ ตัวนี้เป็นโรตารี่ RX 164E นะครับ สภาพสวยๆนะครับ รถไถสีสันเดิมๆครับผม ใช้งาน 1,800 ชั่วโมงนะครับ พร้อมผาน DH225 EPO ครับตัวนี้ครับ ผานสวยครับตัวนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ เบอร์โทรครับ 0833705189 นะครับ สนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ตัวนี้สภาพสวยนะครับ พร้อมใช้งานครับตัวนี้ สนใจแวะเข้ามาชมครับ สวัสดีครับ